สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Sasom Unboxing นะครับวันนี้นะครับมีแขกรับเชิญพิเศษแน่นอนกับ
ครับ
อู๋จากช่อง Ami99 ครับ
วันนี้เนาะก็มากับโมเดลที่เราคุ้นเคยกันนะครับกับ Air Jordan วันเนาะ High
ใช่
วันนี้เราจะมาพูดถึงสองคู่นี้เราก็จะมาแนะนำว่า เอ๊ะสีนี้ทุกคนชอบเรียก ยู เอ็น ซี ยู เอ็น ซี
อืม
แต่จริงๆ
อ่า
เนี่ยเป็น Hyper Royal กับ University Blue
University Blue อืม
นะครับทำไม University Blue ทำไมไม่ใช่ ยู เอ็น ซี มันจะต่างกันยังไงทำไมเรียกชื่อว่า
อืม
ยู เอ็น ซี
ยู เอ็นซี
อ่า
จริงๆ ยู เอ็น ซี มันแปลว่า University of North Car- เอ่อ
North Carolina
อ่า
North Carolina เป็นมหาลัยที่ไมเคิลจอร์แดนตอนนั้นเขาไปเรียนตรงนู้นแล้วเป็นทีมของ ยู เอ็น ซี ด้วย เริ่ม career ที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอล
อืม
จากฝั่งนู้น
จริงๆเรียกได้ว่าแบบวัฒนธรรมกีฬาของคนอเมริกาเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่ามันมาจากทีมมหาลัย
แล้วเมื่อกี้ให้เราอธิบายที่ดีว่าทำไมรุ่นนี้ไม่ใช่เรียกว่า ยู เอ็น ซี นะครับ
จริงๆถ้าพูดถึง ยู เอ็น ซี เนี่ยน้องอูมีแบบโมเดลที่ชอบไหมหรือว่าแบบ
จริงๆ ยู เอ็น ซี ผมมองว่ามันเป็นสีที่มีอิทธิพลกับ sneaker
อืม
ระดับหนึ่งเลยยิ่งถ้ามันอยู่ในตัว Air Jordan เนี่ย
อืม
มันจะยิ่งแบบมี value เนาะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสี ยู เอ็น ซี ที่มันอยู่ในโมเดล Air Jordan เนี่ยผมจะรู้สึกแบบโอ้โหมันใช่เลย มันแบบ perfect เลย เป็นแบบตัว High หรือตัว Low
อืม
อืม
รวมถึงตัวอย่าง Off White ด้วย
ใช่เรียกได้ว่ามันเป็นคู่สีหรือว่าเป็นสีที่เป็นหนึ่งในตำนานดีกว่า
อ่า อ่าใช่
ของแบบตระกูล
ครับผม
Air Jordan
มาถึงอย่างสีนี้ที่ตอนนี้หลายคนรวมถึงตอนแรกผมเองด้วยก็งงว่ามันคือ
ครับ อืม
ยู เอ็น ซี หรือเปล่า หรือมันไม่ใช่
จริงๆ พอมันเป็นสีแบบ powder blue baby blue ก็แล้วแต่
อืม
แล้วบวกกับ panel สีขาว แล้วก็มีแบบ accent ของสีดำนิดนิดหน่อยๆนะบริเวณ
ครับ
swoosh หรือว่าบริเวณแบบข้อเท้าเนี่ย
ครับ
ก็เป็นสีที่เรียกว่าพอดูรวมๆอ่ะ
ครับ
มันดูแบบดูใส่ง่ายแล้วก็ดูแบบ
อ่า
ดูแต่งง่าย วันนี้คู่ที่เราเอามาพอดีเป็นไซส์ จี เอส หลายคนมากที่เล่นหรือสะสมรองเท้า
อืม
นานละมีติดในใจว่าสมัยก่อนถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น จี เอส พวกหนังที่ใช้อ่ะคนละอย่าง แต่ช่วงนี้เท่าที่เห็นอ่ะไม่ได้ต่างกันมาก
อืม
ไม่รู้ว่าเป็น จี เอส ใช้หนังดีขึ้นหรือของผู้ชายใช้หนังแย่ลง
เรียก
แต่มันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อ่าก็จริงๆ
อ่ะ
ถ้าพูดถึงไซส์ที่เป็น จี เอส หรือว่าเป็น พี เอส เนาะ
อืม
อืม
เรียกได้ว่าถ้าถามว่าดูภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ออกมันเป็น จี เอสหรือว่าเป็นอะไรยังไง
อืม P พี เอส แปลว่า preschool
อ่า
อืม
แล้ว จี เอส ก็เรียกว่า grade school เนาะ
Grade School
อืม
พี เอส ทุกวันนี้จับน้อยมากเนาะเคยจับวัสดุมีไม่เหมือนกันนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่า จี เอส ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นที่มันต่างกันเท่าไหร่
อืม
แล้วทีนี้จะใช้โอกาสนี้มาแบ่งความรู้กับข้อมูลกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
จี เอส เนาะ ถ้าเราสังเกตดูไซส์รองเท้านะครับ ไซส์ยูโร ของเขาอ่ะ
อืม
ถ้าเป็น จี เอส กับของผู้ใหญ่อ่ะ
อืม
ที่เป็น man size อ่ะอย่างเช่น
อืม
ห้า วาย กับ ห้า ยู เอส มันก็เหมือนกันแต่ว่าเซนติเมตร
กัน อืม
ไม่เหมือนกัน
อืม
อ่า
ถ้าถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ผมชอบอธิบายอย่างนี้คือมันไซส์เหมือนกัน แต่ว่า cutting ข้างในฟิตอ่ะ
อืม อืม
มันต่างกันนิดนึง
ต้องอธิบายว่าในเรียกว่า footbed หรือว่า insole เนี่ย เวลาเขาเย็บหรือว่าขึ้นรูปมาเนี่ย
อืม ครับผม
โมเนี่ยมันจะต่างกันประมาณนึง มองกลับมาดูที่ตัว Hyper Royal กันบ้างจริงๆ
ครับ
ถ้าพูดถึง Hyper Royal เนี่ย มันมีความพิเศษเนาะตรงที่หนังเนี่ยมันไม่เหมือน Jordan ส่วนใหญ่ที่ออกมา
ครับ
พอมันเป็นหนังแบบเนี้ยทำให้ผมแบบนึกถึง
อืม
release ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะ
อืม จริงๆ ส่วนตัวก็รู้สึกเหมือนกันเนาะ ถ้ามอง Hyper Royal ต้องนึกถึง Cool Turbo Green
จริง
จริง
อืม
ถ้าสำหรับ Turbo Green ก็ไหนๆวันนี้เราได้มาแล้วคู่
อ่
ได้ได้
หนึ่งก็
า
ได้
เอามาลองเทียบกันดู
ของเราของเราเอามา คู่นี้ Turbo Green คือน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์สำหรับหลายคนมาก
อืม
จำได้ว่าตอนที่เขาออกมาไม่ค่อยมีใครสนใจรุ่นนี้ น้องอูคิดยังไง สามคู่นี้ถ้าให้เรียกว่าคู่ไหนเป็นสีที่ตัวเองชอบน่าโดนมากกว่า
คือจริงๆถ้าถามอูนะอูจะชอบตัวนี้
อืม
อืม
อูจะชอบ University Blue มากกว่าเพราะว่ารู้สึกว่าหนังกลับตรงเนี้ยเรายังไม่ค่อยชินกับมันแต่ว่าพอมาดูตัวจริงเฮ้ยมันโอเคมันโอเคกว่าที่เราคิดเยอะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะพี่นัทถ้าให้พี่นัทเลือกสามคู่พี่นัทชอบคู่ไหน
ถ้าสำหรับเราเลยนะ ถ้าชอบสุดในสามคู่นี้เราให้ Hyper Royal
อ
อื
อืมเพื
ม
ม
ราะว่ามันมีความตุ่นอ่ะมันมีแบบสีเทาผสมสีฟ้า แล้วแบบให้เลือกเราว่ารู้สึกว่าถ้าสีฟ้าเนี่ยมันยังจะ
อืม
match ง่ายกว่า Turbo Green
อืม
ส่วนส่วน University Blue รู้สึกว่าจะต้องแบบใช้โชคนิดนึงอ่ะถ้าจะต้องซื้อ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ของดีแค่ไหนเปิดเปิด
แต่ว่าวันนี้ทั้งสองคู่นี้คุณผู้ชมอาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาให้คุณผู้ชมดูดีกว่าว่า material ของทั้งสองคู่นี้มันมีความแตกต่างกันยังไงกัน
อืม เทียบกัน อืม ครับนี่ไม่ต้องยุ่งก่อน น้องวูรู้สึกยังไง
จริงๆตอนแรกอ่ะคือเรารู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเข้าตอนเห็นในรูปนะตอนเห็นในรูปเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับความเป็น
อือฮึ อือฮึ อืม
Jordan เพราะว่า Jordan เราจะชินกับการใช้หนังแบบ tumble ใช้หนังเรียบอะไรแบบนี้เนาะอาจจะมีหนังตัวเนี้ยที่เพิ่งออกมาในช่วงหลังๆก็โอเคอยู่อาจจะเพราะเราติดภาพแบบตัวโหดๆที่มันออกมาพวก
อืม ใช่ ครับ
Travis ที่มันจะใช้หนังคล้ายๆคล้ายๆอาจจะคุณภาพแบบ
อืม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 
ไม่ได้เท่ากันแต่พอมาเห็นตัวนี้เราก็แบบเอ้ยมันเหมือนยีน
อืม
พอมาจับแล้วแบบเขาแบบค่อนข้างจะ
อืม
soft แล้วก็มีความแบบเป็นขนน้อยกว่าที่เราคิด
อืม
อยู่พอสมควร
คืออย่างนี้ ถ้าเราเทียบกันมาดูเนาะ ตัว University Blue ใน panel ที่นี่เขาใช้เป็น Tumbled Leather Swoosh ก็เหมือนกัน
อืม
เนาะ แต่ฝั่งนี้เขาก็จะใช้ตรง swoosh เป็นคล้ายๆ suede หน่อย แล้วอันนี้คือต้องเรียกยังไง
จริงๆมันเป็นเป็นหนังกลับขนสั้นแหละ
ภาษาไทย โอเค
อืม
เออแต่ว่าถ้าเป็นหนังกลับมันจะคล้ายๆตัว Turbo Green เนาะ
ใช่ครับอืม
เออแต่ว่าตอนนี้พอขนมันสั้นลงอ่ะมันก็เลยทำให้ดูแบบว่าไม่ค่อยชินกับกับบน
อืม ครับ
Jordan
ครับ ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้า ใส่ไปนานแล้วคู Hyper Royal น่าจะ Age สวยกว่า
อ่า
อืม
เพราะว่ามันหนังตอนออกมากันมันไม่ใช่หนังที่แบบเรียบๆ พวกที่ชอบ Age look ของ Jordan อะไอคิดว่าคู่นี้ยิ่งใส่ยิ่งสวยอันนี้มันมันค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว
อืม แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะเวลาอย่างที่พีเคบอกว่าถ้าเกิดใส่ไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะดูเก่า
อืม
แต่ถ้าพูดถึงว่าวิธีการรักษาเนี่ย
อืม
ถ้าถามว่าสำหรับผมนะ
อืม
ถ้าคู่ไหนแบบดูแลรักษาง่ายกว่า
อืม
แน่นอนนะเป็นคู่นี้แน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
เออถึงถึงแม้ว่าหนังมันจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ
เหมือนกัน
แบบนูบักก็ตามหรือว่ามันจะมีความเหมือนจะดูแลยากเนาะแต่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าเป็นหนังกลับกับหนังแบบนี้แน่นอนว่าหนังแบบนี้
อืม อ่า ดูแลง่ายกว่า
อืมดูแลง่ายกว่าเยอะหรือแม้กระทั่งว่าตอนที่เราจะไปแบบป้องกันมันก็ตามด้วยแบบ Sole Protect หรือว่าสเปรย์แบบกันน้ำก็ตามเนี่ย
อืม อืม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 
หนังฝั่งเนี้ยของ University Blue เนี่ยเรียกได้ว่าปกป้องได้ง่ายกว่าแน่นอน
อืมอืม
อืมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบเคลือบกันน้ำก็ตามเนี่ย
อืม
ตัวเนี้ยอาจจะไม่ค่อยส่งผลมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนังกลับอ่ะพอสเปรย์ไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
บางยี่ห้อเนี่ย
อืม
อาจจะทำให้สีเปลี่ยนได้เพราะว่าพอมัน
สี
อืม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 เข้าใจ
เป็นหนังกลับเนาะ อืม
เราจะค่อนข้างไวกับน้ำ
เข้าใจ
ใช่
กับอะไรที่มันแบบชื้นๆอะไรแบบเนี้ย
อืม
ใช่
ใช่จริงๆดูแลมันไม่ได้ยาก
จริง
กว่าเดิมหรืออะไรอย่างนี้
จริงๆจริงพอมันเป็นหนังคล้ายๆหนังกลับเนาะ
ใช่
ก็ใช้ตัวยางอะยาง
แค่ ยางลบนั้นเหรอ
เออ
ใช่
อืม
แต่อาจจะแบบลงแรงไม่ได้เนาะแต่อาจจะแบบค่อยๆแบบ
อืม
อืม
ค่อยๆลบตัวผมเคยลองจริงๆก็ดูแลไม่ยากเลยครับเวลาลบก็แนะนำให้ลบไปทางเดียวเนาะพยายามดูว่า
อืม อืม
อืม
หนังอ่ะ
อืม
ตัวตัวขนของหนังเนี่ยมันไปทางไหนเนาะแล้วก็แปรงไปทางเดียวกันนะครับอย่าอย่าแปรงสวนนะเพราะว่าถ้าแปรงสวนเนี่ยมันมันจะแบบกลับให้สีเป็นอีกแบบนึงเลยแล้วก็เวลาลบเนี่ยลบไปทางเดียวแล้วก็แปรงไปทางเดียวกันเหมือนกันนะฮะแล้วตัวหนังเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้ลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเวลาสปาหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าโอเครอยต่างๆรอยถลอกรอยเปื้อนเนี่ยมันก็จะบางลงครับแล้วก็พอแปรงแล้วเนี่ยโอเคมันก็จะดีขึ้นสะอาดขึ้นระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับเวลาส่งไปสปา
อืม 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 ส่งไปสะสมสปา
อื
อ๋อ
ม
แป๊บเดียว
โดนแล้ว
อืมเนาะน้องวูนะมีความคิดแบบบางคูรองเท้าอ่ะเราอาจจะไม่ได้ชอบแต่เราคิดว่ามันราคาต้องขึ้น
อืม อืม
อืม
เราจะซื้อไหมมีแบบนี้ปะ
จริงๆอูว่ามีอยู่บ้างแต่ว่าอูเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ลงทุนเท่าไหร่แต่ก็
อืม อืม
อืม
มีแอบคิดอยู่นิดนึง
อืม
อืม
จริงๆอูว่าคู่เนี้ย
อืม
ถ้าไม่ได้ติดปัญหาเรื่อง คิว ซี
อืม
อะไรแบบนี้
อืม
อืม
อูมองว่ามันน่าจะขึ้นได้เยอะกว่านี้
อืม
อืม
ทั้งสองคู่นี้อูมองว่า Color Block อะไม่ใช่ Colorway นะ
อืม
Color Block ที่เขาใช้อะ
อืม
อืม
โดยเฉพาะคู่เนี้ยมันจะคล้ายๆกับตัวชิคาโก
อืม
อ่า
ใช่ไหมที่มีการใช้แบบ
อืม
panel สีขาวสีดำแต่ว่าเปลี่ยนจากแค่สีแบบสีแดงมาเป็นสี University Blue
ครับ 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 อืม
อืม
ตัวเนี้ยผมมองว่าถ้าเดี๋ยวช่วงไหนที่กระแสของรองเท้าสีเนี้ยสีฟ้าสีน้ำเงินมันมาอีกเนี่ย
อืม
อืม
ราคาคู่นี้น่าจะมา
แต่ถ้าสำหรับผมนะ
อืม
อืมถ้าจะให้เก็ง
เลือกยาก
ถ้าสำหรับผมเหรอ
อืม
ก็คล้ายๆน้องอู๋เลย ถ้าไม่ติดเรื่อง คิว ซี อ่ะ
อืม
อืม
ผมก็ให้คู่นี้นะ
อืม
เออเพราะว่า panel มันอาจจะแบบ match ง่ายกว่าด้วย หรือว่าแม้กระทั่งว่า
อือฮึ
volume ของสต็อกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืม ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าน่าเกรงน่าเป็นเจ้าของ
โอเค
สุดท้ายนี้เนาะแต่ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมครับว่าตอนนี้นะครับเราก็มีฟีเจอร์เนาะสำหรับการแนะนำเพื่อนในการสมัคร Account เนาะถ้าเกิดใครมี Account สะสมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปชวนเพื่อนมาสมัคร Account เพิ่มนะครับ ก็จะได้ไปทันทีนะครับ คูปองเป็นส่วนลด ห้าร้อย บาท ได้ทั้งคนที่ชวนนะครับ
ครับ
แล้วก็ผู้สมัครใหม่เลย รวมไปถึงว่าเดือนในเดือนพฤษภาเนาะตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้นเดือนพฤษภานะครับยังมีโปรโมชั่นของการผ่อนนะครับ
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสุดถึง สี่ เดือนเต็มๆเลย ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่จ่ายเต็มไม่ไหวเนาะ
นี่เลย
อืม
ก็ยังแบบเราก็ยังช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเต็มไม่ไหวถ้าเกิดว่าตอนนี้เรามีงบหมื่นห้า
อ่า
อืม
เราแค่ซื้อได้คู่หนึ่ง
อ่า
เข้าใจปะ
อืมแต่ว่าการลงทุนการ
แต่ถ้าเราใช้ผ่อน
การ
ศูนย์
ลงทุน
ลงทุน
อ่า
เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะได้ซื้อสี่คู่
อืม
อ
โ
ื
ในงบ
ม
ห
เดียวกันทุกเดือน มันต่างกันที่นี่
อืม
อืม
มันคือสี่เดือนต่อไปราคามันไปตรงไหนเราไม่รู้
อืม อืม
อ่
อ่
อืม
า
า
แต่ส่วนมากจากประสบการณ์คือยิ่งปล่อยราคายิ่งขึ้น
อืม
อืม
ก็สำหรับวันนี้อาจจะเอามาให้ดูคร่าวๆเทียบกันทั้งสองคู่
อืม
แต่ว่าจริงๆพระเอกอะผมคิดว่ามันคือคู่นี้แหละในวันนี้ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูแปลกตา
อืม
แล้วมันมีอะไรให้เราน่าพูดถึงเยอะใครที่อยากดู
อืม อืม
detail เต็มๆ ไปเจอกันที่ช่อง Ami เก้าสิบเก้า ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ Sneaker Unbox ก็จบไปแล้วสำหรับใครที่สนใจหรือว่าอยากดูคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ
อืม
ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe
subscribe ไม่ใช่แค่ช่องเราของช่องน้องอูด้วย
น้องอูด้วย
ขอบคุณ
เนาะ
อืม
ครับ
เขาก็ช่วยเราเยอะเนาะอืมโอเค
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะลาไปก่อนละสวัสดีครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ